คนทางภาคใต้จะเรียกน้ำพริกว่าน้ำชุบนะครับ น้ำชุบหยำหรือน้ำชุบโจรเป็นเมนูน้ำพริกอีกแบบหนึ่งที่อร่อยมาก วันนี้ทำกับข้าวให้เมียกินชวนเพื่อนๆมาทำน้ำชุบหยำหรือน้ำชุบโจรกันครับ ใส่กุ้งลงไปเพิ่มความนัว เรียกเมนูนี้ให้เข้าใจง่ายๆว่าน้ำพริกกะปิกุ้งสดนะครับ เรียกอะไรไม่สำคัญบอกได้เลยว่าเด็ดมาก พร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ไปครับ ส่วนผสมของน้ำพริกกะปิกุ้งสดนะครับ มีกุ้งสดครับ แกะเปลือกผ่าหลังดึงเส้นดำออกเรียบร้อยนะครับ ส่วนหัวก็แยกไว้ครับ หัวนี้จะใช้ด้วยนะครับ กะปิครับ แนะนำให้ใช้เป็นกะปิน้ำพริกนะครับ จะได้ไม่เค็มมากนะครับ พริกแดงจินดาครับ พริกสดครับ จะเป็นชี้ฟ้าหรือแดงจินดาก็ได้ครับ พริกขี้หนูสวน มะนาว กระเทียม มะเขือพวง น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ส่วนผักเคียงก็ตามชอบนะครับ ชอบเป็นผักสดผักลวกผักแบบไหนได้หมดครับสำหรับกะปินะครับ เราจะนำมาย่างไฟก่อนนะครับ วันนี้ผมก็จะห่อด้วยฟอยล์นะครับ ใช้เตาแก๊สนี่แหละครับย่าง ถ้าเพื่อนๆสะดวกแบบไหนก็ใช้ได้เลยนะครับ จะเป็นหม้ออบลมร้อน จะเป็นเตาถ่านห่อใบตองอะไรแบบนี้ก็ได้ครับ และตามสะดวกเลยครับ แต่ว่าทำให้กะปิสุกย่างให้สุกให้หอมก่อนนะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ในการย่างนะครับ พอเราได้กลิ่นหอมของกะปิเราก็กลับด้านครับ แค่นี้แหละครับ พอได้กลิ่นหอมนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาลวกกุ้งกันนะครับ ตั้งหม้อตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำพอประมาณครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ เพราะว่าน้ำนี้เราจะเอาไปใช้ด้วยนะครับ ใส่กุ้งก่อนเลยครับ แป๊บเดียวก็สุกแล้วครับกุ้ง ประมาณนี้ครับ พอเปลี่ยนเป็นสีขาวๆนะครับ ก็ใช้ได้เลยครับถ้าเราลวกนานนี่มันจะกระด้างนะครับเสร็จแล้วก็ให้เราใส่หัวกุ้งลงไปครับ หัวกุ้งนี่เราจะต้มเอาเป็นน้ำซุปนะครับ เพื่อที่จะไปใส่ในน้ำพริกนะครับ มันจะมีมันกุ้งอยู่ในหัวนะครับ จะทำให้น้ำพริกเรากลมกล่อมขึ้นนะครับ ต้มจนสุกนะครับ พอสุกดีแล้วก็ปิดแก๊สพักไว้ครับ น้ำพริกกะปิกุ้งสดของเราวันนี้นะครับ จะเป็นน้ำพริกสูตรน้ำพริกหยำนะครับ หรือน้ำชุบโจรนะครับของทางใต้นะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่ใช้วิธีตำนะครับ ภาษาใต้เรียกน้ำน้ำชุบโจรครับ น้ำชุบโจร น้ำชุบยำครับ จะไม่ใช้วิธีตำนะครับ จะใช้วิธีหั่นซอยนะครับ วันนี้ไม่ต้องพึ่งครกครับ เริ่มต้นที่มะนาวก่อนเลยครับ เราเตรียมมะนาวก่อนเพราะว่าเราจะหั่นพริกใส่แช่มะนาวนะครับพริกเนี่ยถ้าเราหั่นอย่างพริกขี้หนูเนี่ยครับ ถ้าเราหั่นหรือเราตำโดยที่ว่าเราไม่ได้แช่น้ำมะนาวนะครับ มันจะดำนะครับ ฉะนั้นเราจะแช่น้ำมะนาวก่อนนะครับ ได้น้ำมะนาวแล้วก็มาหั่นพริกต่อเลยครับ สำหรับความเผ็ดก็ตามชอบเลยนะครับ ใส่มากใส่น้อยครับ ไม่ชอบเผ็ดก็ลดลงได้ครับพริก หั่นแล้วก็แช่น้ำมะนาวไว้เลยครับ หั่นซอยประมาณนี้ครับ น้ำชุบโจรหรือน้ำชุบหยำนี่ครับ น้ำพริกเนี่ยแหละครับภาษาใต้ก็เรียกน้ำชุบครับ น้ำพริกก็คือน้ำน้ำชุบก็คือน้ำพริกนะครับ คนอาจจะงงว่าน้ำชุบโจรน้ำ น้ำชุบหยำคืออะไรน้ำชุบ น้ำชุบคือน้ำพริกครับคนใต้เรียกน้ำพริกว่าน้ำชุบ วันนี้เราจะทำแล้วก็ใส่กุ้งเพิ่มลงไปนะครับ ก็เป็นน้ำชุบหยำใส่กุ้งนะครับประมาณนั้นนะครับ พริกขี้หนูเนี่ยครับเราก็ สับแบบนี้เลยครับ แล้วก็คลุกน้ำมะนาวไว้ให้ทั่วนะครับ พริกเราก็จะสีอยู่คงที่คงเดิมนะครับจะไม่ดำนะครับโดยเฉพาะพริกขี้หนูนะครับ กระเทียมต่อเลยครับ กระเทียมก็ตามชอบนะครับใส่มากใส่น้อยนะครับ ปรับลดได้ครับ สำหรับมะเขือพวงนะครับ จะตำก็ได้ครับจะใช้วิธีบุบเอางี้ก็ได้ครับ บุบพอแตกอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไปใส่รวมไว้กับพริกเลยนะครับ มาต่อที่กุ้งกันเลยนะครับกุ้งนี่เราจะซอยนะครับ ครับ ซอยเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับ ขนาดชิ้นก็ตามชอบเลยนะครับชอบเล็กชอบใหญ่นะครับ กินน้ำพริกกะปิก็จะติดกุ้งทุกคำนะครับ เรามาต่อที่ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ให้เรานำกะปิใส่ถ้วยใบใหญ่ๆหน่อยนะครับที่เราจะผสมนะครับ ก็น้ำต้มกุ้งของเราครับ ใส่ลงไปละลายกะปิก่อนนะครับ จะใส่ประมาณสามช้อนก่อนครับ น้ำชุบโจรหรือน้ำชุบหยำ หรือน้ำพริกสูตรนี้นะครับ จะเป็นเหลวๆหน่อยนะครับ จะไม่ข้นนะครับ จะต้องออกเหลวๆหน่อยครับ นี่ครับกะปินี้เราสามารถชิมดูก่อนได้นะครับถ้าเราไม่เคยใช้นะครับ ว่าเค็มมากเค็มน้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมครับ ตามด้วยพริกมะเขือพวงที่เราแช่น้ำมะนาวไว้นะครับ เมนูง่ายๆครับไม่ได้ยากอะไรครับ น้ำตาลปี๊บครับที่จริงน้ำตาลปี๊บต้องใส่ก่อนพริกนะครับผมลืมขั้นตอนไปหน่อยครับไม่เป็นไรครับ ครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็ชิมกะปิก่อนอย่างที่ผมบอกนะครับ ก่อนที่จะเติมน้ำปลานะครับ แต่ของผมนี่ผมใช้บ่อยนะครับกะปิเจ้านี้ครับ ความเหลวนี่ต้องเหลวหน่อยนะครับ พอได้ประมาณนี้แล้วก็ใส่กุ้งครับ นี่ผมจะเหลือไว้แต่งหน้านิดหน่อยครับ เนี่ย เสร็จเรียบร้อยครับชวนรับประทานมากครับ กับผักสดนะครับ สุดยอดเลยครับเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟครับ น้ำพริกกะปิกุ้งสดครับสูตรน้ำพริกหยำน้ำชุบโจรครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รับรองความอร่อยรับรองความเด็ดเลยครับสูตรนี้ครับ เสิร์ฟพร้อมกับผักสดนะครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับถ้าชอบก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ